สวัสดีครับเพื่อนๆนักล่าปีศาจ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการซื้อสะสม และก็เริ่มต้นสร้างกองทัพ Grey Knight ก่อนอื่นก็ขอถามคนดูเรื่องฝ่าย Space Marine นะครับ ผมได้ยินข่าวลือมาว่าเขาจะเผยโมเดลในกล่อง tenth Edition ในช่วงสัปดาห์หน้า ผมก็อยากมาถามคนดูว่าอยากให้ผมแนะนำโมเดลตอนนี้เลย หรือว่าแนะนำตอนที่ข้อมูลกล่องใหม่ปล่อยออกมาแล้วนะครับ ถ้าคิดเห็นกันยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ คงไม่ทำให้เสียเวลาต่อแล้วนะครับ มาเริ่มที่ข้อมูลทั่วไปกันเลยดีกว่า Grey Knight เป็นหนึ่งใน chapter ลับของ Space Marine ที่ถูกสร้างขึ้นโดยคำสั่งของ The Emperor ผ่านผู้ช่วย มือขวา และที่ปรึกษาคนสนิทอย่าง Malcador the Sigillite หนึ่งใน Psyker มนุษย์ที่ทรงพลังที่สุด ให้รวบรวม Space Marine ที่จงรักภักดี และก็เก่งกาจที่สุด โดยสมาชิกเริ่มต้นที่มีเพียงแค่ แปด คน ล้วนแต่เป็น Psyker ที่มาจาก Legion ต่างๆ ไม่เว้นแม้แต่ฝ่ายที่ก่อกบฏ แต่ทุกคนต่างละทิ้งตัวตนเดิม ใช้ชื่อใหม่ และละทิ้งความภักดีต่อ Primarch ของตนเอง เพื่อรับใช้ Emperor อย่างเต็มตัว Space Marine ในหน่วย Grey Knight ทุกคนมีพลัง Psychic และได้รับ gene seed ที่ดัดแปลงมาจาก Emperor โดยตรง มีดาวหลักอยู่บนดาวไททัน ดวงจันทร์ที่ใหญ่ที่สุดของดาวเสาร์ การมีตัวตนของ Grey Knight ถูกเก็บเป็นความลับต่อประชากร Imperium ทั่วไป ในระดับที่ว่า Inquisition ยินดีที่จะส่งนักฆ่าไปจัดการกับคนที่รู้เรื่องนี้ได้เลย พวกเขาไม่ต้องทำตามกฎเกณฑ์ในหนังสือ Codex Astartes และหนึ่งในจุดเด่นที่สุดของหน่วยนี้ ก็คือการที่พวกเขาสามารถต่อต้านพลังของ Chaos นับตั้งแต่การก่อตั้ง chapter มานับหมื่นปี ไม่เคยมี Grey Knight คนไหนที่เข้าร่วมกับฝ่าย Chaos แม้แต่ chapter อื่นๆที่ยังมีอยู่บ้าง แต่สำหรับ Grey Knight พวกเขามีเพียงหน้าที่เดียว คือการออกล่าปีศาจและทำลายพวก Chaos ให้หมดไปจากกาแล็กซี ในปัจจุบัน Grey Knight ทำงานโดยตรงให้กับ Ordo Malleus ฝ่ายหนึ่งในองค์กร Inquisition ที่ทำหน้าที่ในการสืบสวน ไล่ล่า ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ Chaos ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องย่อๆของ Grey Knight เป็นฝ่ายหนึ่งที่มีเนื้อเรื่องที่เท่มากๆ สมาชิกดั้งเดิมก็เป็นตัวละครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจ ถึง Supreme Grandmaster ที่มียศเทียบเท่ากับ Chapter Master อย่าง Kaldor Draigo มีพลังที่ค่อนข้าง โอ พี ในระดับที่ Doom Slayer ก็ยังต้องชิดซ้าย และบางทีก็มีเนื้อเรื่องเก่าๆที่ถูกตัดออกไป เช่นเหตุการณ์ที่ Grey Knight ร่วมรบกับ Sister of Battle ที่ถูก Blood Tide ฝูงหุ่นยนต์ขนาดเล็กที่สามารถเข้าไปในกระแสเลือด และก็ทำให้เจ้าของร่างคลุ้มคลั่ง โดยที่ Blood Tide ฝูงนี้ก็ถูกควบคุมโดย Bloodthirster Greater Demon หรือว่าเป็นปีศาจระดับหัวหน้าของเทพคอร์น ทั้ง Grey Knight และ Sister Battle ก็ถูกศัตรูล้อมรอบ และก็ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางออก มาถึงตรงนี้ผมก็อยากให้คนดูลองทายเล่นนะครับ ลองกดหยุดสัก ห้า วินาที และก็ลองเดาว่า Space Marine ที่เป็นนักรบที่ทรงเกียรติจะทำอะไรต่อไป ผมว่าทุกสิ่งที่คุณเดาก็คงจะผิดนะครับ ยกเว้นคนที่แอบไปดูเนื้อเรื่องของช่องอื่น หรือว่าเล่นฝ่าย Grey Knight มานาน ต้องฟังดีๆนะครับ Grey Knight Space Marine ที่ไม่สามารถถูก Chaos ครอบงำได้ ฆ่า Sister of Battle ที่เหลือรอดทั้งหมด เพื่อเอาเลือดมาอาบ แล้วก็เอาเลือดมาชุบดาบ ด้วยเหตุผลที่ว่าเลือดที่บริสุทธิ์ของ Sister of Battle มีพลังที่สามารถป้องกัน Blood Tithe หลังจากที่ Grey Knight ทีม Kill Sister of Battle จนหมดเกลี้ยง ก็สามารถปราบ Blood Tithe และก็ฆ่า Bloodthirster ตัวนั้นลงได้ แต่ในปัจจุบันเนื้อเรื่องอันนี้นะครับก็โดนแก้เรียบร้อยแล้ว ให้กลายเป็นว่าทั้งคู่ช่วยกันต่อสู้ จนสามารถเอาชนะได้แบบสวยๆ เป็นหนึ่งในเนื้อเรื่องเก่าๆในจักรวาล โฟร์ตี้ เค สำหรับในด้าน gameplay Grey Knight เป็นฝ่ายที่เน้นหน่วย Elite มีความโดดเด่นในด้านตัวละคร พลัง Psychic การทำ Deep Strike ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่เก่งมาก แต่ว่าก็มีกฎต่างๆ ที่ช่วยให้สามารถสู้กับฝ่ายอื่นได้ สำหรับการเลือก buff ก็มีการเลือก Brotherhood ที่สีตามหน่วยนั้นก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราสามารถทำสีได้ตามใจชอบได้เลย สำหรับการเริ่มสะสมผมก็แนะนำให้ซื้อกล่อง Boarding Patrol ก่อนเลยนะครับ ถ้าเหลืออยู่ก็คือให้รีบหารีบซื้อเลย เพราะว่าเป็นกล่องที่คุ้มค่ามาก แต่ว่าถ้าซื้อไม่ทัน ผมก็จะมาลงรายละเอียดในกล่อง Combat Patrol ให้นะครับ สำหรับโมเดลภายในกล่องก็จะมี Librarian in Terminator Armor หน่วย เอช คิว ก็เป็น เอช คิว ที่ดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ควรมีสักตัวอยู่แล้ว ถ้าซื้อกล่อง Combat Patrol มาก็จะได้ เอช คิว ตัวนี้ในแบบที่ลดราคาเลยนะครับ Nemesis Dread Knight Heavy Support ที่สามารถต่อเป็น Grandmaster in Nemesis Dread Knight ที่อยู่ในหน่วย เอช คิว ได้ กล่องแรกนะครับ ผมก็แนะนำให้ต่อเป็น Dread Knight ธรรมดาก่อนก็ได้ จะได้มี Heavy Support ไม่งั้นเราก็จะมี เอช คิว สอง ตัวเลย Brotherhood Terminator หน่วย Troop ห้า ตัว ที่สามารถต่อเป็น Paladin ในหน่วย Elite ที่ยังสามารถสร้างต่อไปได้อีกเป็น Ancient และก็ Brotherhood Apothecary สำหรับกล่องแรกนะครับ ก็แนะนำให้ต่อเป็น Paladin Squad เต็มไปเลย หรือจะต่อเป็น Ancient กับ Apothecary ไปเผื่อก็ได้ Strike Squad หน่วย Troop ห้า ตัวที่สามารถต่อเป็น Interceptor Squad หน่วย Fast Attack Purifier Squad หน่วย Elite Purgation Squad หน่วย Heavy Support กล่องแรกก็แนะนำให้ต่อเป็น Strike Squad ไปก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะไม่มี Troop ไว้เล่นเลย สำหรับกล่อง Combat Patrol Grey Knight ก็เป็นกล่องที่ดีมากๆกล่องหนึ่งเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ลดราคาเยอะมาก แต่ว่าสามารถซื้อไว้ได้หลายๆกล่องเลย เพราะว่าโมเดลทุกตัวด้านใน ยกเว้น Librarian ต้องซื้อมาใช้หลายกองเลย ถ้าซื้อแยกทีละกล่องก็น่าจะแพงกว่า ส่วนตัวที่เหลือเราก็สามารถขายมือสองได้อีกด้วย สำหรับการซื้อเพิ่มนะครับ ถ้าเรามีงบเหลือก็สามารถซื้อ Combat Patrol ได้อีก สามสี่ กล่องได้เลย ในส่วนของหน่วย Troop ผมก็ขอแนะนำ Strike Squad เป็น unit ในหน่วย Troop ที่ดีที่สุดของฝ่าย Grey Knight เพราะว่ามีแต้มที่ถูก ตีระยะประชิดแรง และก็ยิงได้บ้าง มีพลัง psychic ซึ่งถ้าให้ผมเทียบหน่วยนี้กับหน่วย Brotherhood Terminator หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่มีแต้มที่ถูกกว่าค่อนข้างเยอะ ทำให้เราสามารถเน้นตัวละครในหน่วยอื่นได้ ไม่ว่าจะเป็น Dread Knight ใน Heavy Support หรือตัวละคร เอช คิว ตัวอื่นๆที่มีแต้มที่ค่อนข้างเยอะ ในส่วนของหน่วย Elite ผมก็ขอแนะนำ Paladin Squad ถ้าอยากเล่นชุดเกราะ Terminator ผมก็ต้องแนะนำ unit นี้มากกว่า Brotherhood Terminator เพราะว่าอึดกว่า damage แรงกว่า มีแต้มที่ใกล้เคียงกัน ส่วนตัวละครที่ได้มาจากกล่องนี้อย่าง Ancient แล้วก็ Apothecary ผมก็เทคะแนนไปทาง Apothecary มากกว่านะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถ heal ได้ตัวเดียวในฝ่ายนี้เลย แต่ว่าถ้ามีกล่อง Paladin เยอะ ก็สามารถต่อเป็น Ancient ไว้ buff การตีระยะประชิดด้วยก็ได้ สำหรับ unit ถัดมาก็คือ Purifier Squad เป็นตัวที่สามารถต่อได้จากกล่อง Strike Squad ที่ใช้ปืนไฟแทน ถ้าเล่นสายระยะประชิดก็โอเคเลยนะครับ แต่ส่วนตัวผมเทคะแนนไปทาง Paladin ที่สามารถเล่นได้หลากหลายมากกว่า ส่วน unit ตัวสุดท้ายในหน่วย Elite ก็จะเป็น Dreadnought ทั้งร่างธรรมดา และก็ร่าง Venerable ที่เป็นตัวละครที่อึดมากนะครับ และก็ทำ damage ต่อ unit รถถังได้ดี แต่ก็มีแต้มที่แพง แล้วก็อาจจะถูก unit ตัวอื่นที่มี stat คล้ายกันทำหน้าที่ได้ดีกว่า หน่วย Fast Attack ก็มีตัวเดียวนะครับ แต่ก็เป็นตัวที่แนะนำมากๆเลย Interceptor Squad ที่สามารถต่อได้จาก Strike Squad เป็น unit ที่แนะนำว่าควรจะมีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสามารถตีระยะประชิดได้แรงเหมือน Strike Squad แต่ว่ามีระยะการเคลื่อนที่ที่ไกลกว่า สามารถตีแล้วก็ถอยได้อีกด้วย ในหน่วย Heavy Support ผมก็มี unit ที่แนะนำสองตัวนะครับ นอกจาก สอง ตัวนี้แล้วก็ยังมีพวกรถถังอีก แต่ผมมองว่ายังไม่ดีเท่าตัวที่จะแนะนำ ก็ขอเริ่มที่ Nemesis Dread Knight เป็น unit ที่ดีรอบด้านแบบแท้จริงเลย สามารถทำ damage ระยะประชิดก็ได้ ระยะไกลก็ได้ มีความอึด ระยะการเคลื่อนที่ก็ดี ค่อนข้างจะแนะนำมากกว่า Dreadnought นะครับ ถึงพอรวมอาวุธแล้วแต้มจะแพงกว่า แต่ว่าก็ดีกว่าจริงๆ unit ถัดมาก็คือ Purgation Squad ที่สามารถต่อได้จากกล่อง Strike Squad ก็เหมือนกับ Space Marine อาวุธหนักของฝ่ายนี้ มี damage ที่โอเค แต่อาจจะแพ้ Dread Knight ถ้าแต้มไม่พอใส่ Dread Knight การมี Purgation Squad ห้า ตัวหน่วยหนึ่ง ก็เป็นทางเลือกที่ดีอีกทางเลยนะครับ หน่วย เอช คิว ก็มีแนะนำไม่กี่ตัวนะครับ แต่ว่าถ้าเราชอบโมเดลตัวอื่นเนี่ย ก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบเลย Grey Knight เป็นฝ่ายหนึ่งที่มี เอช คิว ที่ค่อนข้างเยอะ ก็ขอเริ่มที่ Supreme Grandmaster Kaldor Draigo ที่ถูกเรียกได้ว่าเป็น เอช คิว ที่ต้องมีอยู่ทุกบ้านเลยนะครับ มีแต้มที่แพงกว่า เอช คิว ตัวอื่น แต่ว่าก็คุ้มค่ามากๆ ตีระยะประชิดก็แรง พลัง psychic ก็ดี มี buff ในการ reroll damage อีก ถัดมาก็จะเป็น Grandmaster in Dread Knight ที่สามารถต่อได้จากกล่อง Nemesis Dread Knight ก็เป็นตัวละครที่รวบรวมข้อดีของ Dread Knight มาอยู่ในร่าง เอช คิว เป็นตัวที่มีแต้มแพงกว่า Cawdor แต่ว่าสามารถทำ damage ได้หลากหลายกว่า ถ้าจะเล่นแบบจริงจังก็ควรจะมีทั้ง Cawdor แล้วก็ตัว Grandmaster in Dread Knight นะครับ เอช คิว ตัวถัดมาก็คือ Tech Marine ถ้าเราจะเล่นสาย Spam Dread Knight ก็ควรจะมี Tech Marine ไว้สักตัว เพราะสามารถซ่อม Dread Knight ได้ ราคาแต้มก็ถูก สำหรับ เอช คิว ตัวสุดท้ายที่จะแนะนำ ถ้าสามารถหาได้จากกล่อง Combat Patrol ก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ กับ Castellan Crowe เอช คิว ตัวละครที่มีแต้มราคาถูกมาก แต่ว่าสามารถทำ damage ได้ดีสุดๆเลย เป็นตัวที่เน้นเอาไว้สู้กับตัวละครของฝ่ายศัตรูตรงๆ เพราะว่าไม่มี buff ให้กับ unit ฝ่ายเดียวกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ถ้ามีเรื่องอยากพูดคุยอะไร ก็สามารถคอมเมนต์กันได้ หรือถ้าอยากเห็นฝ่ายอื่นในคลิปถัดไปก็คอมเมนต์มาแนะนำได้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอแนะนำการซื้อในฝ่าย Space Marine ถ้าอยากให้ผมรอรีวิวโมเดลในกล่อง tenth Edition ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ หรือว่าถ้าอยากให้รีวิวโมเดลไปเลยเนี่ย ก็สามารถแนะนำกันมาได้เหมือนกัน ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ